ตานี่วับ เดี๋ยวเด้อ ปิดตาก่อน โดยละม่อม โดยละม่อม
อยู่ดีมีแฮงค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ มื้อนี้ชุติสิพาพี่พาน้องนะคะ ไปเยี่ยมชมสวนชยพลฟาร์มของผู้ใหญ่ชยพลอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ผู้ใหญ่เพิ่นสิเช็คเบิ่งว่าบ่อที่เลี้ยงปลาไหลนั่น ตั้งแต่น้ำท่วมมาบ่เคยได้เบิ่งว่ามีจำนวนปลาไหลหลายบ่ เหลือหลายบ่ ก็เลยสิไปโกยดินเนาะ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาติแม่นบ่คะ เพิ่นสิโกยดินออก เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นสิเปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยงจากเลี้ยงแบบมีดินมีโคลนนะคะ เพิ่นก็สิเปลี่ยนมาเลี้ยงแบบน้ำใส แบบน้ำใสๆ จะได้แนมเห็นนะคะ เพราะว่าเฮาจะได้ฮู้จำนวน แล้วก็ได้ฮู้ว่าปลาไหลเฮาสุขภาพดี หรือมีอาการจั่งใดเนาะ มันสิสังเกตง่าย แล้วก็เหมาะสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมชมก็จะได้มองเห็นโตปลาไหลนำนะคะ มื้อนี้เพิ่นสิเปลี่ยนรูปแบบการเลี้ยง ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการเลี้ยงปลาไหลนะคะ เพราะหลายๆ คนเคยเลี้ยงแล้วเลี้ยงตาย เลี้ยงแล้วบ่ประสบความสำเร็จ มื้อนี้ก็มาถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใดนะคะ เลี้ยงจั่งใด เฮ็ดจั่งใดนะคะ เพิ่นจั่งมีปลาไหล แล้วก็อาจจะได้กินเมนูเด็ดมื้อนี้เนาะ พี่น้องเนาะ ปลาไหลเขาว่าสุดยอดของปลาก็คือปลาไหลเลยนะคะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่บ่อปลาไหลแล้วนะคะ กับผู้ใหญ่ เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยน้ำออกแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำออกแล้วนะครับ ปล่อยออกทางอันจะมีท่อระบายอยู่ด้านหลังเนาะ ก็ปล่อยออกแล้ว เท่าที่เห็นนี่ ที่มีปลาสลิดด้วยนะครับ เดี๋ยว
อ้าว บ่อปลาไหลคือมีปลาสลิด
<laughs> เดี๋ยว มีปลาดุกพร้อมเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อนะครับ ที่เราใส่ไว้เพื่อให้ว่าให้มันเข้าไปหลบนะครับ ในท่อ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับว่ามันสิมีบ่
โอ้ มันอยู่ในหั้นแล้ว
คิดว่ามันอาจจะอยู่ในนี่อยู่ครับ มาเบิ่งใกล้ๆ ดิครับ โอ้ โอ้ อยู่อีหลีครับนี่ นี่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะตัวนี้ อ่ะ ต่อไปผมสิตักเด้อบาด
ใส่ดินไว้หลายแฮงเนาะ
ใส่ดินหลายครับ ประมาณ 20% บ่ 20 เซนนะครับ
บัดตานี้เซาใส่ดินแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดตานี้
ก็สิเลี้ยงแบบน้ำซื่อๆ นี่แหละครับ น้ำธรรมดา
เอ้า มันเคยอยู่ดิน มันจะอยู่บ่ล่ะ
อยู่ได้ครับ อยู่ได้ เฮาก็สิเอาพวกกระเบื้อง เอากระเบื้องนะครับ มาใส่ แล้วพวกท่อนี่ครับ ท่อ PVC นะครับ ให้เขาหลบ แค่นั้นแหละ โอ้ นั่นๆๆๆ ตัวหนึ่งนั่น
ตัวใหญ่เติบเลยเนาะ
นั่นๆๆ นั่น
เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่ามันจะมีจักโตในนี่
โอเค
เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เพิ่นโกย
โอ้ ดินหลายแฮง
โกยดินออกให้เกือบหมดซะก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันหลายแฮง ใส่ดินไว้หลายแฮงนะคะ
หลาย
เฮ็ดเวียกไปนำคุยกันไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อยากถามผู้ใหญ่ว่าเริ่มต้น จั่งใดจั่งคิดอยากเลี้ยงปลาไหล เอา
เหตุผลที่อยากเลี้ยงปลาไหลครับ คือหนึ่งล่ะ มันหากินยากนะครับ
เออ แม่นอยู่
ยามเฮาอยากกินเนี่ย มันหาบ่ได้นะครับ ก็เลยแก้ปัญหาโดยการจับมาเลี้ยงอยู่ในนี้ คือเวลาเราอยากกินเราก็สามารถมาตักมานี่ได้เลยนะครับ มาจับได้เลยเนาะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ราคามันแพงนะครับ ปลาไหลราคาแพง เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่าย ใช้ต้นทุนในการเลี้ยงน้อยนะครับ ปลาไหลนี่มันสิกินอาหารนี่แค่ 2% นะครับ 2% ของน้ำหนักตัว ผมให้กินแต่หอยนะครับ นี่ เบิ่งเปลือกหอยเต็มเลยนะครับ บ่ได้มีต้นทุนทางอาหารเลยนะครับ แต่ว่าสิใส่พลั่วตักเด้อ
ผู้ใหญ่ ปกติเวลาเห็นคนอื่นเลี้ยง เขาคือทุบเปลือกหอยให้กิน
โอ้ คือบางทีเขาอาจสิบ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้ว่าที่จริงแล้วปลาไหลมันสามารถกิน เจาะกินเองได้เด้ครับ บ่ต้องทุบ
อ้าวติ
ครับ ตะกี้ผมก็เคยทุบคือกันนั่น เบิ่งเปลือกมันติละเต็มนะครับ แต่พอดีผมไปได้ความรู้ใหม่จากคุณแม่นะครับ ที่เราอยู่อัน คุณแม่สมรเนาะ ที่เราอยู่
โอ้ มีแต่เปลือกบักหอย
ที่เราอยู่ชุมพลนะครับ
คันทุบก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ อันตรายเปลือก
อันตรายครับ เราแนะนำมา ผมก็เลยโยนใส่เลย
คุณแม่อะไรนะ
คุณแม่สมร นะครับ เราเลี้ยงปลาไหลอยู่ชุมพลเนาะ นี่ มันก็กินเองได้ดีครับ แต่ว่าผมบ่กล้าเอามือค้ำเด้อ <laughs> บ่กล้าเอามือจับ เพราะว่าเปลือกหอยมันหลายครับ ย้านมันบาด เอานี่ละตักก่อน
หมายความว่าจับมาจากไฮ่จากนา เฮาก็ปล่อย
ปล่อยเลยครับ
ปล่อยไปเลย บ่อนี่เลี้ยงมาจักปีแล้วผู้ใหญ่
บ่อนี้ประมาณปีกว่าเลยครับ
เป็นปีแล้วนะ
ปีแล้วครับ ประมาณปีนี่แหละครับ
ตอนเอาลงทีแรกซื้อมาหลายปานใด
มาลงเทื่อแรกหลายอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นปลาไหลโครงการเนาะ ของ สวทช นะครับ เขามาสนับสนุนให้เกษตรกรนี่ได้เลี้ยงปลาไหลนะครับ ก็เอามาลงประมาณ
ปลาไหลเขามีแบบเป็นพันธุ์ ชื่อพันธุ์บ่คะ หรือเป็นพันธุ์
บ่มีครับปลาไหลก็เป็นปลาไหลนาอย่างเดียวเนาะ
หรือว่าเป็น
ยังไม่มีบ้านเรา มันจะเป็นปลาไหลธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี่มีปลาไหลฟาร์มด้วยครับ ฟาร์มก็เพาะปลาไหลได้นะครับ จะเป็นปลาไหลที่กินหัวอาหารนะครับ ผมก็เลี้ยงไว้อยู่ครับ อยู่บ้าน อยู่ในบ่อ
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งเนาะค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ
นั่น
บ่อนั่นก็บ่ทันได้เคยเบิ่งเด้อว่ายังจักโต เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
แต่ว่าเลี้ยงคนละแบบกับอยู่นี่
เลี้ยงคนละแบบ บ่ได้ใส่ดินครับ ตัวนั้นอยู่กับน้ำธรรมดาเลย น้ำประปาพร้อม กินง่ายคือกันตัวนั้น
ผู้ใหญ่เลานั่งเฝ้าทุกคืนทุกคืนจอบเบิ่งปลาไหลกิน
นี่
จอบเบิ่งปลาไหลกินอาหารหัวอาหารเนาะ ตัวใหญ่บ่คะ
นี่ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นี่ อ่ะ มาชมเทคนิค การจับ ยายเราสอนผมไว้เด้อนี่ ผมก็เป็นพึ่งหูคือกันแล้วว่าปิดตามันไว้เนาะทั้งหน้านี่ เอาปิดตาไปแล้ว ปิดตาไปแล้วก็จับยกเลยแล้วว่า นี่ นี่เด้อครับนี่ ปิดตาแล้วก็จับยกขึ้นนี่ครับก็อยู่เลย เนาะ นี่เดี๋ยวนี่
คันเฮาบ่ปิดตามันมันสิเดินหน้าถอยหลังได้เฮาก็เลยต้องปิดตาจับส่วนหัวมัน
นี่ นี่
มันก็สินิ่งเลย
เหลืองเลยครับนี่
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
สองนี่ตัวหนึ่งครับ นี่
เห็นบ่คะเวลาจับปิดตาจับแบบปิดตาแบบนี้มันสิง่ายง่ายกว่า บางคนจับกลางโตจับหางจับหยังแหน่ก็สิบ่
อ่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งไหม
จับยากเนาะ ถ้าจับแบบนี้มันจะ
ท่านจับมองกลางมันแห่งสิดุดหน้าถอยหลังได้ สิ ตานี่วับ เดี๋ยวเด้อ ปิดตาก่อน โดยละม่อมโดยละม่อม ผู้หลายทีดิ เห็นว่าก็ได้ แต่ว่าเปลือกหอยหลาย